โย่สวัสดีทุกคน วันนี้จะมารีวิว mod ที่ใช้สำหรับตัดต้นไม้แล้วก็ขุดแร่นะคลิปนี้มีสอนโหลดด้วยจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย งั้นเดี๋ยวเริ่มจากการรีวิวก่อนละกัน อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับตัดไม้นะทุกคน วิธีใช้ก็ไม่ยากเลยแค่ถือขวานแล้วก็กดย่อหลังจากนั้นก็ตัดต้นไม้ได้ตามปกติเลยเห็นไหม ไม้ที่อยู่บนต้นไม้ก็จะหล่นลงมาแบบนี้เลย ก็คือแบบสะดวกสบายมากสำหรับต้นไม้ที่แบบว่ามีขนาดแบบใหญ่นะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ตัดแล้วมันมีปัญหานะ ก็จะเป็นต้นไม้ในไบโอมซาวาน่าก็คือว่าเวลาตัดเนี่ยมันก็ได้นั่นแหละแต่ทีนี้มันจะตัดได้ไม่หมด เพราะว่าต้นไม้มันไม่เหมือนแบบมันไม่ได้ต่อกันนะเนาะแต่ก็วิธีแก้ก็คือก็มันตัดนี้แหละตัดค่อยๆตัดไปทีละนิดนะโอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งแร่กันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับขุดแร่เราจะใช้เป็นที่ขุดเพชรในการขุดนะโอเค เริ่มจากอันแรกเลยก็จะเป็นเหล็กแร่เหล็ก ก็ขุดได้ทุกชนิดเหมือนเดิมนั่นแหละ จริงๆแล้วอะเราอัดไปแล้วรอบนึง แต่ทีนี้คือไฟล์มันหายหมดเลย เราเลยต้องมาอัดใหม่ก็คือแบบน้อยนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนเราก็จะมาอัดให้อีกรอบนึง เรามองว่า mod เนี้ยสำหรับคนขี้เกียจอะก็คือดีนะ แต่คนที่มันแบบซีเรียสว่าแบบห้ามโกงอย่างเงี้ยก็แบบมันแล้วแต่คนว่าจะมองมันยังไงนะ แต่เรามองว่ามันดี ต่อไปก็จะเป็นแร่ในนรกนะ ก็สามารถขุดได้ตามปกติเลย ได้เหมือนแร่ในโลกปกติเลยนะ นี่ อันนี้จะเป็นแร่หายากก็สามารถขุดได้เหมือนกัน จบไปแล้วสำหรับการรีวิว mod ตัดต้นไม้แล้วก็ขุดแร่ในอันเดียวกัน จริงๆแล้ว mod เนี้ยมันขุดได้มากกว่าแร่กับต้นไม้อีกนะ โอเค ต่อไปเราไปสอนโหลดแล้วก็สอนตั้งค่ากันเลย ขั้นตอนแรกก็ให้ทุกคนอะจิ้มลิงก์ที่เราเอาไว้ในใต้คำอธิบาย แล้วก็กดดาวน์โหลดตามปกติเลย ส่วนคนที่ใช้ iOS ก็จะโหลดง่ายกว่าหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่เราว่าโหลดง่ายกว่านะ เพราะมันไม่ต้องไปแตกไฟล์อะไรเลย ก็คือโหลดเสร็จแล้วเราก็กดเข้ามาที่ไฟล์ที่เป็น zip หลังจากนั้นอะมันกดปุ๊บมันก็จะเข้าตัวเกมให้เลยเห็นไหมเป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือแค่รอให้มันเข้าเกมพอเข้าเกมปุ๊บมันก็จะ import แล้วก็รอให้มันขึ้น successfully ก็คือเสร็จแล้ว ต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่า mod ภายในเกมนะทุกคนกด behavior pack แล้วก็กด activate นะ ต่อมาเราจะมาดูตรง setting ก็คือที่เราบอกตอนท้ายคลิปมันสามารถขุดได้มากกว่าบล็อกแร่แล้วก็ไม้ ก็จะเป็นขุดบล็อกแร่ไม้แล้วก็หิน ต่อมาจะเป็นขุดทุกอย่างยกเว้น gravel สุดท้ายก็คือขุดได้ทุกบล็อกเลย ทุกคนก็ลองไปปรับเล่นกันดูนะ เราก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ที่เรารีวิวก็คือจะเป็นขุดแค่ไม้กับแร่นะทุกคน แค่นี้ก็คือเสร็จแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน คลิปใหม่มาทุกวันไหนก็ไม่รู้วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย